แฟนใหม่เต็งหนึ่งหลังจากโสดมาหกปีค่ะ ยอมรับแล้วล่ะค่ะว่าเป็นเกย์ล่าสุดเปิดตัวแฟนใหม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เต็งหนึ่งอดีตสมาชิกจากวง บี โอ วาย เปิดตัวแฟนหนุ่มต้อนรับคริสต์มาสหลังจากโสดมาหกปี หล่องานดีไม่เบาจ้า สำหรับหนุ่มเต็งหนึ่ง บี โอ วาย เปิดตัวแฟนหนุ่มแล้วล่ะค่ะ ปล่อยให้ตัวเองนั้นดูแลหัวใจแบบว่างเปล่าด้วยตัวเองมามากกว่าหกปีเต็งหนึ่งคณิต อดีตบอยแบนด์หนุ่มจากวง บี โอ วาย หัวใจเป็นสีชมพูแล้วล่ะค่ะ เพราะล่าสุดนี้มีคนเข้ามาดูแลหัวใจให้กระชุ่มกระชวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โดยเจ้าตัวโพสต์เรื่องราวที่น่ายินดีมากๆต้อนรับคริสต์มาสนี้ ด้วยการทวีตภาพคู่กับหนุ่มปริศนารายหนึ่ง ข้อความสั้นๆว่าหกปีที่โสดตอนนี้มีพี่เฟย มีพี่ชายสองคนแล้วนะครับ แหมงานนี้ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แต่คนที่น่าแสดงความยินดีมากกว่าก็คงจะเป็นแฟนคลับที่แห่เข้ามาคอมเมนต์กันทะลัก ไอ จี เลยทีเดียว จะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ